สวัสดีครับวันนี้พบกับผมวิชัย ptt นะครับวันนี้เราอยู่ที่คูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภูนะครับเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับรถแต่ละรุ่นที่ลูกค้าจองไว้นะครับ ก็ทยอยกันมานะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีตัวร้อยแปดนะครับของคุณนะฮะ อันนี้คือจองไว้หมดแล้วนะครับ ท่านใดที่ ต้องการรถนะครับ ต้องมาจองกับเรานะครับ ต้องมาเข้าคิวนะครับ เพราะว่ารถตอนนี้รถคูโบต้าก็ค่อนข้างที่จะขายดีครับ ส่งรถแทบไม่ทันครับ ตอนนี้มาอยู่ด้วยกันสี่คัน นะครับ เป็นรถใหญ่นะครับ เจ็ดสิบมีสองคันนะครับ ตอนนี้ก็ ลูกค้าก็จองหมดแล้วครับตามคิวนะครับ วันนี้ก็จะส่งไปสามคันนะครับ ก็จะออก สามสี่ คันนะครับ ที่จะเป็นรถ รถรุ่นใหญ่นะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ วันนี้ก็ อัปเดตเลยนะครับ คันนี้ สองคันนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับ แล้วก็มีร้อยแปดนะครับเพิ่งได้มาเมื่อเมื่อวานนะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ เอ็ม ร้อยแปด นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ รถเรามาแล้วนะครับ พร้อมที่จะส่งตอนบ่ายนะครับ เนี่ยคือร้อยแปดหนึ่งคันครับ เอ็ม เจ็ดสิบ สองอ่าสามคันนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า หนึ่งคันนะครับ ที่มานะครับเมื่อวานนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ นี่คือ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับ นี่คันหนึ่งนะครับ แต่ ตัวนี้นะครับ เอ็ม เจ็ดสิบ ตัวตัวใหม่นะครับ จะ อัปเดตให้ฟังนิดนึงนะครับ เอ็ม เจ็ดสิบ ตัวใหม่นี้ยางจะเป็นเหมือนกับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด แล้วนะครับ นะฮะยางตัวนี้ยาง เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ เปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็น เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับยางหน้ายางใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ใช้งานก็ จะเกาะเกาะได้ดีขึ้นมากขึ้นนะครับ อันนี้มาอัปเดตนะครับ อัปเดตว่ารถมานะครับ ลูกค้าที่สั่งจองกับเราไว้ก็เดี๋ยวเราก็ทยอยส่งนะครับ ตอนนี้มีรถรุ่น เอ็ม อยู่ห้าคันนะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ สามคัน เอ็ม ร้อยแปด หนึ่งคัน เอ็ม ยู สี่เก้า หนึ่งคันนะครับ ใครที่จองไว้ก็มารอคิวเลยครับ ท่านใดที่มารอบอกว่าเมื่อไหร่รถจะมา ถ้ายังไม่จองท่านก็ยังไม่ได้นะครับ ท่านต้องมาจองนะครับ แล้วก็ยื่นเรื่องเอกสารให้ผ่านก่อนนะครับ ยื่นเอกสารให้ผ่านเลยนะครับ เพราะเราไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วครับ นะครับ ต้องจองนะครับ รถคูโบต้าทุกวันนี้มันขายดีนะครับ <laughs> ไม่รู้ อันนี้อันนี้อาจจะ พูดโอเวอร์ไปนะครับ จริงๆก็เป็นอยู่ที่ฝ่ายผลิตเรานะครับ ผลิตไม่ทันนะครับ เพราะว่าปีนี้ ราคาอ้อยก็ค่อนข้างดีนะครับ ปีหน้าก็ประกันราคามาแล้วนะครับตันละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ท่านใดที่จะปลูกอ้อยก็ต้องการรถใหญ่ๆไปทำงานนะครับ ก็ร้อยแปดนี่เรายังติดลูกค้าไว้อยู่ สองสาม คิวนะครับ ท่านใดที่ต้องการนะครับ ต้องมาลงคิวไว้ครับ ต้องมาจองไว้นะครับ หรือ อ่าท่านต้องมาเดินเรื่องให้ผ่านก่อนนะครับ หรือยื่นเรื่องผ่านทางไลน์ก่อนก็ได้ครับ ยื่นผ่านที่ผมได้เลยนะครับผม เพราะว่าของเราก็จะมี อ่า อ่ายื่นผ่านเอกสารผ่านไลน์นะครับ ผ่านทางไลน์ได้เลยครับ ท่านแค่ ถ่ายบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ คนค้ำคนหนึ่งนะครับ คนค้ำก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้านเบอร์โทรนะครับ ยื่นมาเลยนะครับ ส่งมาทางไลน์นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ ยื่นมาทางไลน์ก่อนได้เลยครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับ ไม่มีเรียกเก็บเงินนะครับ แล้วจะมีลิสซิ่งไปหาท่านที่บ้านนะครับ เพื่อประเมินสินเชื่อของท่านนะครับ ว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ถ้าท่านผ่านแล้วก็อ่าก็จะได้คิวนะครับ ตามคิวนะครับ ตอนนี้เราเราไม่สามารถที่จะส่งรถให้อ่าตรงเวลาเป๊ะๆได้นะครับ ต้องกราบขออภัยนะครับ ทุกท่านลูกค้าทุกคนนะครับ เพราะว่าทางโรงงานเขาก็ผลิตให้เราไม่ทันนะครับ เพราะว่ามีความต้องการสูงนะครับ demand supply นะครับ นะครับ ก็ มันไม่ match กันเท่าไหร่นะครับ เพราะรถรุ่นใหม่เนี่ยอย่าง เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับเนี่ยยางเป็นยางของ เอ็ม ยู หมดแล้วนะครับ ซึ่งเดิมเมื่อก่อนยางจะกลมๆเล็กๆนะครับเรียวๆตอนนี้ยางยางเขาจะให้มาหมดแล้ว เป็นรุ่นเดียวกันกับตัว เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด นะครับ ยางน่าจะกว้างๆนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็อย่าลืมครับ อย่าลืมนะครับ เรา ต้องจองนะครับ ต้องจองนะครับ ไม่จองไม่ได้นะครับ ไม่จองไม่ได้นะครับ เดี๋ยวหาว่าไม่บอกนะครับ ต้องมาจองนะครับ ยื่นเอกสารไว้เลยครับ ผ่านแล้วก็รอรับรถเลยครับผม คือมันมันก็จะมาเรื่อยๆอย่างนี้แหละฮะเนี่ยฮะร้อยแปดนี่บางคน จองที่ศูนย์อื่นอาจจะนานไหม คือมันมันถามว่าจังหวะนะครับ เป็นจังหวะนะครับ มันไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าศูนย์เราจะได้เยอะหรือได้น้อยนะครับ เป็นจังหวะที่ว่าเรายื่นเข้าไปแล้วเราเราได้ลำดับที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า dealer ในทั่วประเทศเลยนะครับ ทั่วประเทศแล้วก็จะมีคิวเข้าไป สมมุติเรายื่นวันนี้ก็จะเป็นคิววันนี้นะครับ ยื่นวันหลังก็จะเป็นคิววันหลังนะครับ ก็จะต่อเนื่องกันไปนะครับ ทั่วประเทศนะครับ มีเงินก็ซื้อไม่ได้ครับตอนนี้นะครับ <laughs> เพราะว่ารถไม่มีส่งให้นะครับ ไม่ไม่ได้ทัน เวลาเหมือนเหมือนได้ดั่งใจเหมือนเก่านะฮะ โอเคครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ เป็นเบอร์ไลน์นะครับ เบอร์นี้ครับ add ไลน์แล้วก็ทักมาสอบถามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ